สวัสดีครับสำหรับส่วนนี้นะครับจะเป็น ตัวอย่างนะครับสำหรับการใช้งานคำสั่ง pull นะครับหรือ คำสั่งที่ใช้ขึ้นรูปชิ้นงานนะครับสามมิตินะครับในโปรแกรม SpaceClaim นะครับ ก่อนที่จะใช้คำสั่ง pull เนี่ยนะครับอย่างแรกเราจะต้องมี Object ก่อนนะครับอาจจะเป็น เส้น curve นะครับที่เราสเก็ตขึ้นมานะครับหรือนะครับ curve ที่เรา Import มาจาก Drawing นะครับหรือจะต้องมีชิ้นงานสามมิติอยู่แล้วนะครับเพราะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ย ถ้ายังไม่มีชิ้นงานนะครับ คำสั่ง pull ของเราที่อยู่ในหมวด Design Tab นะครับแล้วก็ Edit นะครับอยู่ที่นี่นะครับมันจะยังไม่ Active นะครับผมอาจจะเริ่มต้นด้วยการสเก็ตนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ อพอเราสเก็ตเสร็จปุ๊บนะครับเรากดคำสั่ง pull นะครับเพื่อทำการขึ้นรูปได้เลยนะครับ สำหรับ ใน SpaceClaim นะครับเวอร์ชันนี้นะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ อย่างเช่นที่คำสั่ง pull เนี่ยนะครับถ้ายังไม่ลืมนะครับพอกด เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะไปที่ Help นะครับหรือ Manual ออนไลน์ของคำสั่งนั้นๆได้เลยนะครับ อ่านะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปแช่ที่คำสั่งแล้วกด เอฟ สาม นะครับ อ่าเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะเป็นวิดีโอ preview นะครับการทำงานนะครับซึ่ง คำสั่ง pull เนี่ยก็คือเป็นการคำสั่ง สร้างชิ้นงานจะสังเกตว่านี่ครับพอมีสเก็ตเสร็จ pull นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกที่ชิ้นงานนะครับ default ของคำสั่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ pull ลักษณะ extend นะครับใน แนว tangent นะครับกับวัตถุนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้วัตถุเราเป็น plane นะครับหรือลักษณะเป็นระนาบนะครับเมื่อเรายืดขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะตรงๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถจับขยับนะครับขึ้นนะครับลงได้นะครับ แล้วก็นะครับตัว คำสั่ง pull นะครับอาอาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง default ของโปรแกรมเขาก็จะเซตไว้ว่าเมื่อเราสเก็ตนะครับ แล้วเราก็ใช้ pull อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ายืดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการสร้างเนื้อนะครับแล้วถ้า ลากลงมานะครับก็จะเป็นการเซาะร่องรวมถึงถ้าดึงทะลุไปเลยก็จะเป็นการ ตัดนะครับ เราสามารถใช้นะครับคำสั่งนะครับในการ แก้ไขนะครับที่ตัวชิ้นงานนะครับได้โดยตรงนะครับ นะครับ ทีนี้อีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าเราสามารถ ระหว่างที่เราเลือกชิ้นงานอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ กด Control ค้างไว้แล้วก็ ลองขยับขึ้นไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับการ Copy นะครับผิวที่เราเลือกนะครับขึ้นมานะครับอาจจะเก็บไว้เป็นดัมมี่เพื่อ แก้ไขชิ้นงานนะครับก็ได้นะครับ อ่าครับ อันนี้เป็นลักษณะเมื่อกี้นะครับ เราเริ่มจากการสเก็ตนะครับ ทีนี้อ่าผมจะลอง new file ใหม่หรือ open นะครับ เราอาจจะใน SpaceClaim เนี่ยนะครับ เราถ้ามี drawing นะครับ จาก Autocad นะครับ อาจจะเป็น ดี ดับเบิลยู จี หรือ ดี เอ็กซ์ เอฟ อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถ Open เข้ามาครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอเรา import drawing เข้ามานะครับ เส้นที่ import เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น curve นะครับ เราก็เบื้องต้นเราอาจจะทำการเลือก curve แล้วก็ใช้คำสั่ง fill นะครับที่เราใช้ในการลบเนี่ย ในทางกลับกันเราสามารถใช้ในการเติมเนื้อได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง pull ในการขึ้นรูปนะครับ เราก็นี่ครับ ถ้าเราสามารถเลือกนะครับทำการขึ้นรูปได้เลยนะครับ ออย่างเช่น แต่อันนี้เป็นลักษณะงานกลมผมก็เลือกชิ้นงานเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ เลือก pull ลักษณะการหมุนรอบแกนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการขึ้นรูปนะครับ จากคำสั่ง pull นะครับ เป็น default ของคำสั่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นการ extend นะครับ ขึ้นมาจาก sketch นะครับ หรือ ทู ดี นะครับ หรือผิวที่มันเป็น สาม ดี นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาที่ตัวโครงสร้างของคำสั่งนะครับ เมื่อนะครับเราใช้คำสั่ง pull นะครับ ซึ่งตัวคำสั่งเองเนี่ยจะอยู่ที่หน้าดีไซน์อยู่แล้วนะครับ ในแท็บของ edit นะครับ pull นะครับ พอกดคำสั่งปุ๊บนะครับนะครับ ที่ขึ้นมานะครับบริเวณหน้าจอเรานะครับ สองจุดแรกเนี่ยนะครับถ้าที่อยู่ในบริเวณ Design Window ของเราเลยนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น Pull Guide นะครับ ก็คือว่าเป็นนี่ครับ ลักษณะที่เราจะใช้คำสั่ง pull ในการขึ้นรูปแบบต่างๆนะครับถ้าคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกเป็น pull direction นะครับ ก็คือว่านอกจากจะทิศทาง tangent แล้วเนี่ย เรายังสามารถเลือกทิศทางในการดึงได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น pull ลักษณะ revolve นะครับ หรือจะเป็นการขึ้นรูปงานรอบแกนนะครับ อันนี้จะเป็น drafting นะครับ ก็คือว่าเป็นลักษณะการใส่มุมเอียงนะครับ หรือองศานะครับ อันนี้จะเป็น pull ลักษณะ sweep นะครับ ก็คือว่าดึงหน้าตัดนะครับ ให้มันวิ่งตามทิศทาง guide curve ของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น scale นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น pull up to นะครับ เป็นการขึ้นรูปวัตถุนะครับ โดยให้อ้างอิงจากขนาดนะครับ หรือตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทางขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ pull option นะครับ ก็จะเป็น ลูกเล่นนะครับ หรือเครื่องมือนะที่คำสั่ง pull สามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็นการ add นะครับ ก็คือว่าเมื่อยืดไปนะครับ ก็จะเป็นการเติมเนื้อนะครับ หรือเราสามารถเลือกได้ว่าถ้า pull ไปแล้วเนี่ยจะให้มัน cut นะครับ อ่า no merge no merge หรือว่าจะ pull ไปแล้วยังไม่ต้องให้มันรวมกันนะครับ อ่านะครับ ในส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเมื่อเราเลือก อ่า pull โดยที่เราไม่ได้เลือกบริเวณ surface นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเลือก surface ปุ๊บนะครับนี่ก็จะมี add cut no merge นะครับ ruler นะครับ แต่ถ้าเราเลือกที่บริเวณขอบแทนนะครับ ก็จะมี option เพิ่มเติมกับงานทางวิศวกรรมหรือทางดีไซน์ของเราเนี่ย เมื่อเราเลือกเส้นขอบนะครับ ปกติที่เราทำกันก็จะมีนี่ครับ round นะครับ หรือ fillet นะครับ chamfer นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถยืด surface นะครับ อ่า copy ขอบนะครับ หรือทำเป็นลักษณะ pivot ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโครงสร้างนะครับของคำสั่งนะครับ ทีนี้ก่อนจะที่จะถึงการประยุกต์ใช้งานนะครับ โครงสร้างของคำสั่งในโหมดของ Pull Guide นะครับกับ Option เนี่ยนะครับ เราจะมาดูลักษณะของอผลกระทบนะครับของรูปทรงต้นทางนะครับของ Object นะครับที่มันจะมีผลกับ shape ที่จะออกมาจากการขึ้นรูปในคำสั่ง pull ครับเพราะจะสังเกตว่า สอง ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาจากการ sketch นะครับ reference ก็เป็นลักษณะเป็น plane นะครับเรียบๆเหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้เองนะครับ ก็คือก่อนหน้าที่จะ revolve เนี่ยมันก็จะเป็น import มาจาก drawing plane นะก็จะเป็น plane ระนาบเหมือนกันนะครับนะครับทีนี้นะครับถ้านะครับเราลองมาดูเมื่อเราใช้คำสั่ง pull ในการยืดเนื้อต่อจากชิ้นงานที่เป็นสามมิติเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บริเวณตรงนี้มันเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ ก็คือเป็น plane นะครับระนาบทั้งหมด เมื่อเรายืดขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะตรงขึ้นไปตามปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเคสที่สองนะครับ ถ้าชิ้นงานนะครับของเรามี taper นะครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง pull นะครับเนี่ยครับในการขึ้นรูปหรือแก้ไขชิ้นงานเนี่ยนะครับอ่าโปรแกรมก็จะทำการ pull extend ในลักษณะที่ keep taper tangent ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ หรือนะครับอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ถ้านี่ครับถ้าชิ้นงานเราเป็นแบบนี้นะครับ หน้าแปลนเราหรือหน้าตัด section เราเนี่ยอยู่บนผิวโค้งนะครับ อย่างเช่นบนผิวของทรงกระบอกนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้ใช้คำสั่ง pull เนี่ยนะครับ มันก็จะ detect ว่าอ่าเป็นทิศทาง normal direction กับแนวรัศมีนะครับ เมื่อเราทดลองนะครับ ในการคำสั่ง pull มาปุ๊บอย่างนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะยืดนะครับในแนว extend นะครับกับ normal direction ของแนวรัศมีนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ เคสถัดมาที่เราอาจจะพบได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คืออย่างเช่น ผมเปิดสเก็ตใหม่นะครับ อย่างเช่นสเก็ตที่ตรงนี้นะครับ ลองสเก็ตดูนะครับ ถ้าชิ้นงานที่เราเลือกเป็นเส้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ พอใช้คำสั่ง pull ก็จะยืดขึ้นมาเป็น surface นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าชิ้นงานเราเป็น surface พอใช้คำสั่ง pull เราก็จะได้ความหนานะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเห็น shape ลักษณะเมื่อสักครู่นะครับ อย่างเช่นที่เป็น taper นะครับกับ ที่เป็นผิว slender นะครับ บางท่านอาจจะมีคำถามต่อเนื่องมาว่าแล้วถ้าเกิดผมต้องการจะ ยืดนะครับ โดยคงที่ นะครับด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็น taper อย่างนี้นะครับ ใช้คำสั่ง pull นะครับ ผมเลือก หน้าตัดที่ผมจะทำงานก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรา กดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกบริเวณ ด้านที่ผมต้องการจะให้มัน fix ไว้ อย่างเช่นผมต้องการจะให้ fix ขอบสองฝั่งนี้ไว้นะครับ แล้วลองใช้คำสั่ง pull ยืดขึ้นมาครับ นี่ครับ ชิ้นงานก็จะถูกยืดขึ้นมาโดยที่ fix นะครับ ด้านที่ผมเลือกเอาไว้นะครับ หรือนะครับ พอเลือกชิ้นงานเสร็จปุ๊บนะครับ พอกด Control แล้วเรา ชี้ที่เส้นแล้ว double click นะครับ จะเป็นการเลือกรูปปิดนะครับ ถ้าเกิด ท่านไหนที่ double click แล้วไปมันเลือกไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ double click ต่อไปนะครับ มันจะสวิตช์มาให้เองนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอผม ใช้คำสั่ง pull ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่านี่ครับ มันก็จะ เข้าใจนะครับ ได้ว่าผมต้องการจะทำงานที่หน้าตัดนี้นะครับ โดยที่ fix ขอบทุกด้านเอาไว้นะครับ กลับมาที่ชิ้นงานที่เป็นทรงกระบอกนะครับของเราเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ขึ้นงานเป็นลักษณะตรงๆอย่างเงี้ยครับ เราก็อาจจะทำได้โดย เลือกหน้าตัดเสร็จปุ๊บอ่าพอก่อนจะยืดเนี่ยผม อาจจะ fix นะครับก่อนนะว่าอ่าผมต้องการจะ fix อย่างนี้นะนะครับ จะสังเกตว่านี่ครับสัญลักษณ์ลูกศรสีเหลืองผมจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะ เลือกเสร็จปุ๊บพอกด Control ค้างไว้แล้วก็มา double click เลยนะครับอย่างนี้พอยืดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสล็อต ลักษณะที่เป็นตรงๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับของ รูปทรงตั้งต้นนะครับ ที่ มีผลกับคำสั่ง pull นะครับ เพราะว่า โดย concept แล้วเนี่ยโปรแกรมมันจะคิดเป็นลักษณะที่ tangent นะครับ เมื่อเราต้องการจะ fix ด้านใดเนี่ยเราก็ แค่กด Control แล้วก็ไปเลือกขอบด้านนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ fix ให้เราเลยนะครับ